สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำสัปดาห์เนาะแล้วก็ต้อนรับนะครับสัปดาห์ต้นเดือนกุมภาครับวันจันทร์ที่ 31 มกราคมจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์เนาะก็ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยชินเจียอยู่อีชินนิฮัวชัยนะครับซึ่งเนี่ยควาเลวันชื่อฉืออีเนาะก็ต้องบอกว่าในส่วนของการต้อนรับตรุษจีนเลยมาดูกันในสัปดาห์ที่แล้วอัปเดตสถานการณ์กันหลังจากที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยมีการ ให้ถ้อยแถลงถึงความชัดเจนในการประกาศอัตราดอกเบี้ยเนาะที่เตรียมจะขึ้นหลังจากเดือนมีนาคมเป็นต้นไปแล้วนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจหรือภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาติดตามกันนะครับ S50 ครับในส่วนของ Set Index หรือตลาดหุ้นบ้านเราเนาะก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับสถานการณ์ภาวะเงินเฟ้อเนี่ยในประเทศไทยเองจะมีอัตราเงินเฟ้อที่น้อยกว่าต่างชาติอยู่พอสมควร ถ้าตีว่าของเฟดประธานธนาคารกลางสหรัฐหรืออเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 7% นะครับบ้านเราจะอยู่แค่ประมาณ 2% นิดๆเท่านั้นเองเหตุผลทำไมอัตราเงินเฟ้อในบ้านเราถึงปรับตัวต่ำกว่านะครับก็ต้องบอกว่าบ้านเราเป็นในเรื่องของครัวของโลกเนาะก็จะมีในเรื่องของการผลิตอาหารในส่วนของอุปโภคบริโภคค่อนข้างเยอะซึ่งในส่วนของการที่เราสามารถผลิตอาหารทานได้เองหรือ supply อาหารได้เองนะครับมันเลยส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับในหลายๆประเทศหรือในทั่วโลกนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของสถานการณ์เศรษฐถ้าเราสังเกตราคายังคงอยู่ในกรอบของการย่อไฮเนาะ ซึ่งถ้าเราไปดูคาดการณ์ใน time frame day ครับเราจะเห็นว่าในความผันผวนของเซตเองแม้ว่าราคาจะยังสามารถยืนในแนวนัยสำคัญได้แต่โดยทิศทางเองก็มีโอกาสในการปรับตัวลดลงมาเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องไปจับตาในเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกันเนาะเพราะเฟดเขาประกาศมาแล้วว่าภายในเดือนมีนาคมเขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถ้าเฟดขึ้นแน่นอนครับธนาคารในแต่ละประเทศก็จำเป็นที่ต้องพิจารณาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็ต้องมาติดตามกันว่าในบ้านเราจะปรับไหมเพราะฉะนั้นทิศทางของ ราคานะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ S50 ยังคงมุมมองดีดเด้งขายอยู่นะยังให้น้ำหนักหรือมุมมองในเรื่องของการดีดเด้งขายอยู่ในสัปดาห์หน้านะครับเน้นฝั่งขายจะได้เปรียบกว่าจากการย่อไฮของราคาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับในส่วนของปฏิทินข่าวในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ ในสัปดาห์หน้าศุกร์ต้นเดือนเจอ Nonfarm นี่ถูกต้องไหมครับ วันศุกร์มีไหม Nonfarm นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามีปฏิทินข่าวที่ต้องจับตาค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวขอพิจารณาจากแผนรายวันอีกทีนึงแล้วกันนะครับและแน่นอนครับวันจันทร์ไม่มีข่าวกล่องแดงเนาะก็จะเป็นวันพักฐานก็ให้อิงแผนประจำสัปดาห์ไปแล้วกันในส่วนของแผนผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับเอาแบบละเอียดละเอียดเลยในส่วนของราคาทองคำเนาะถ้าราคาปรับตัวย่อลงมาไม่ต่ำกว่า 1780 ครับในโซน 1782 จนถึง 1784 นะครับ จะเป็นจุดพิจารณาการเปิดสถานะฝั่งซื้อโดยใช้ 1780 เป็น stop loss ครับ แล้วก็เล่นทำกำไรขึ้นไปเนาะ ถ้าราคามีการยก low นะครับ ก็สามารถเข้าฝั่งซื้อเพื่อทำกำไรได้ และให้พิจารณาปิดสถานะนะครับ เพื่อทำกำไรในกรอบบริเวณ 1,800 นะครับ ถึง 1,802 โซนเนี้ยให้ระมัดระวังใครติดสถานะอยู่ก็ให้ลดสถานะในพอร์ตหรือลดจำนวนการถือครองสัญญาซื้อลงนะครับ ถ้าใครที่จะเล่นขายก็ให้ใกล้แนว 1,800 เพื่อเปิดสถานะฝั่งขายลงมาแล้วกัน ให้ดูสัญญาณกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในกรอบการเทรดเนี่ยใกล้ 1780 เปิดสถานะซื้อใช้ 1780 เป็น stop loss แล้วก็ใกล้ 1,800 เปิดฝั่งขายครับ ถ้าราคาไม่สามารถเบรก1,800 ได้นะ ถ้าเบรกได้ก็จะยังมีแนวนัยสำคัญอยู่บริเวณ 1,808 จนถึง 1,812 นั่นเองนะครับ ก็ให้มองเป็นกรอบแนวรับแนวต้านแล้วพิจารณาแผนรายวันในการเปิดปิดสถานะซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ BTC เอง Bitcoin นะครับ เริ่มมีการย้ำฐานแล้วยก low ขึ้นมาแบบต่อเนื่องเนาะ ก็ต้องพิจารณากันครับว่าใน time frame day ในสัปดาห์หน้าเนี่ย BTC จะปรับลงมาย้ำฐานสักรอบหนึ่งเพื่อทำยก low ก่อนหรือเปล่านะครับ ก็ใครที่จะเริ่มสะสมนะครับในส่วนของ altcoin นะครับ ก็ให้พิจารณาการยกย่อ low อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันในการพิจารณาเล่น เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะเล่น BTC นะ จะเล่นมุมมองฝั่งซื้อต่อเมื่อราคายก low แล้วนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านครับ แล้วเดี๋ยวยังไงฝากติดตามในเรื่องของแผนรายวันกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง